สวัสดีแฟน คนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็คิดว่า น่าจะเป็นคอนเทนต์ใหม่เลยอันนี้เป็นคอนเทนต์แรกของผมในการวิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยยังพูดผิดอยู่เลย วิเคราะห์ข้อมูลไฟท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับในวัน หนึ่งเจ็ดสาม ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ใหม่สำหรับในช่องนะผมไม่เคย วิเคราะห์ข้อมูลมาก่อนเลยว่าใครจะแพ้จะชนะมีที่มาที่ไปอย่างไร จะเป็นการพูดแบบปกติเนาะหลายๆคนก็อยากให้ผมพูดแบบธรรมดาบ้างที่ไม่มีคำคล้องจอง ตีว่าเป็นพอดแคสต์หนึ่งแล้วกันสำหรับคู่ซุปเปอร์บอนและโนอิริในมุมมองของผม ต้องเท้าความไปอีเวนท์ที่แล้วนะครับในวัน หนึ่งเจ็ดสอง ที่ประเทศญี่ปุ่น ก็ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีใครคิดเลยว่าโนอิริจะเป็นผู้ท้าชิงที่มาเจอกับซุปเปอร์บอนในฐานะแชมป์เฉพาะกาล ส่วนตัวผมเองก็ยังมองว่าน่าจะเป็นตะวันฉายมากกว่านะครับในช่วงก่อนแข่ง เพราะว่าทุกอย่างมันปูทางมาหมดครับโนอิริแพ้ให้กับสิทธิชัย แพ้ให้กับหลิวเหมิงหยาง มีชนะหนึ่งครั้งนะครับที่วัน หนึ่งเจ็ดศูนย์ ที่ Impact Arena แล้วก็ได้ถูกประกาศว่าจะได้มาร่วมในอีเวนต์ใหญ่วัน หนึ่งเจ็ดสอง ที่ประเทศญี่ปุ่น และก็คู่ชกก็ ดันเป็นซูเปอร์สตาร์ชาวไทยนะครับที่สามารถเอาชนะซูเปอร์บอนได้ในอีเวนต์นั้นนะอีเวนต์เดียวกันในวัน หนึ่งเจ็ดศูนย์ ซึ่งฟอร์มทั้งสองคนถึงแม้มันจะค่อนข้างแตกต่างกันมากอย่างมากๆเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าพอตะวันฉายต้องมาชกในกติกา kickboxing เนี่ยมันอาจจะทำให้ดูสูสีกันมากขึ้นนะครับแต่ในมุมมองผมก็ยังเป็น มองว่ามันยังห่างชั้นกันมากๆอยู่ดีนะครับณเวลานั้นเนาะสำหรับโนอิริและตะวันฉาย แต่ก็โอเคครับพอทางรายการประกบขึ้นมาทั้งคู่ก็ได้มาเจอกัน เขาก็ให้สัมภาษณ์ก่อนชกเลยครับว่าจะชนะตะวันฉายได้ด้วยการน็อกเอาท์หลายๆคนก็ยังไปล้อแกอยู่เลยยังไปขำกับแกอยู่เลยว่ามันจะเกิดขึ้นจริงเหรอมันจะเป็นไปได้ยังไงตะวันฉายเตะคนแขนหักเป็นว่าเล่นเตะขาหักเป็นว่าเล่นมาแล้วหลายๆคนก็มองว่าเจ้าโนอิริเนี่ยจะเป็นเพียงบันไดให้กับตะวันฉายในการไปชิงแชมป์ kickboxing กับซุปเปอร์บอนในอนาคตนะครับแต่พอการชกเริ่มต้นขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ใช่วันเกิดใครแต่ก็มีเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับเจ้าโนอิริก็ไม่ได้หวาดกลัวตะวันฉายแต่อย่างใดนะครับเป็นฝ่ายเดินเปิดเกมด้วยซ้ำเป็นฝ่ายเดินบทเดินบี้พยายามเอาตัวเข้าแลกเพื่อที่จะ ได้หาจังหวะต่อยหาจังหวะการออกหมัดที่ตัวเองถนัดเนาะแล้วก็มีการเตะ calf kick เป็นระยะระยะเพื่อลดความแรงของลูกเตะตะวันฉายผมว่าเจ้าโนอิริก็คงทำการบ้านมาแหละว่าตะวันฉายนั้นมีแข้งซ้ายที่หนักหน่วงแล้วก็ถีบตีนขวาที่ น่ากลัวนะครับ โนอิริก็เลยพยายามจะเตะ calf kick เป็นระยะระยะเพื่อให้อาวุธทั้งสองอย่างนี้มันรุนแรงน้อยลงนะครับ จนมาถึงยกที่สองเขาก็ทำได้อย่างที่พูดจริงๆนะครับ สามารถเอาชนะน็อกด้วยการสาดพายุหมัด ตอนแรกก็ถูกน็อกดาวน์ลงไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็ลุกขึ้นมาใหม่ ทีนี้นะครับก็กลายเป็นฝันร้ายของตะวันฉายอย่างแท้จริงนะครับ โดนสาดหมัดเข้าใส่แล้วก็จังหวะที่มีการพยายามจะเงยหน้าขึ้นมาสู้นะครับ แต่มันก็โดนเข้าไปอีกจนกรรมการก็ต้องยุติการชกนะครับ ไม่สามารถชกต่อได้แล้ว ก็กลายเป็นชัยชนะของมาซากิโนอิริในที่สุดนะครับ เสียงเฮนี่ดังทะลุเข้ากล้องถ่ายทอดสดมาเลยนะครับ ชนะในบ้านคือทุกอย่างมันก็กลายเป็นว่าเหมือน มวยรองที่สามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จ เป็นที่มาของการมาเจอกับซุปเปอร์บอนในไฟนี้เนาะ แน่นอนว่าการเป็นแชมป์เฉพาะกาลกับแชมป์ตัวจริงมันก็หนีกันไม่ขาดนะครับ พอประกาศไฟใหญ่วันหนึ่งเจ็ดสามที่ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่ง ก็ขึ้นป้ายเลยครับ คู่เอกซุปเปอร์บอนปะทะโนอิริ กลายเป็นคู่เอกนำรายการที่หลายคนก็ มั่นหมายกันไว้ตั้งนานและก่อนหน้านี้แล้วเนาะ เพราะว่ามีการมาเผชิญหน้ากันมีการ face off กันบนเวทีที่ลุมพินีแล้วครั้งหนึ่ง ได้ดูเนื้อตัวกันก็ต้องบอกว่าเนื้อตัวสูสีมาก ในแง่ของรูปร่างส่วนสูงสัดส่วนใกล้เคียงกันสุดๆนะครับ สำหรับในมุมมองของผมเองนะครับ ในไฟนี้ผมมองว่าไม่ใช่งานง่ายของซูเปอร์บอนขนาดนั้นนะครับ ในขณะที่หลายๆคนก็แบเบอร์บอกว่าซูเปอร์บอนน่าจะชนะได้ไม่ยาก โนอิริถึงน็อกแน่นะครับ แต่ผมมองว่าทางฝั่งของแชมป์เก่า เค วัน อย่างมาซากิโนอิรินั้นมันมีความแข็งแกร่งแล้วก็ดุดันอยู่ในตัวเองนะครับ ในไฟท์ที่แล้วที่เจอกับตะวันฉายผมก็ประมาทเขาไปมากๆนะครับ คิดว่าตะวันฉายจะชนะได้แบเบอร์ แต่ว่าไฟท์นั้นก็ตอกหน้าผมกลับมาได้เลยว่า คือมันไม่ง่ายจริงๆนะครับ ในการที่ เขามาถึงจุดนี้ สามารถเป็นแชมป์ เค วัน ได้ แล้วก็ทุ่มเทฟิตซ้อมเต็มที่นะครับ รวมถึงมีการแก้เกมคู่ชกอย่างดี อย่างเช่นในคลิปซ้อมล่าสุดที่ผมเห็นคือเจ้าโนอิริทุกครั้งที่แกออกอาวุธเป็นชุดไปไม่ว่าจะเป็นการต่อยหมัดหรือการเตะ calf kick สิ่งสุดท้ายที่แกไม่ลืมเลยก็คือการยกการ์ดขึ้นมาบัง แน่นอนว่าการเตะก้านคอเป็นอาวุธลับเป็นอาวุธเด็ดของซูเปอร์บอนนะครับ ซึ่งโนอิริก็พยายามจะลบจุดเด่นของคู่ต่อสู้ แล้วก็พยายามลบจุดด้อยของตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ โนอิริก็เป็นมวยที่แข็งแรงแข็งแกร่งบู๊ดุดันอยู่แล้วนะครับ ยอมเอาตัวเข้าแลกยอมโดนอาวุธ เพื่อที่จะได้ต่อยได้สวนคืนบ้าง แล้วก็รอนาทีทองรอจังหวะเหมาะๆนะครับ อย่างที่เขาสามารถทำได้ในวันหนึ่งเจ็ดสองที่เจอกับตะวันฉาย แน่นอนครับทางฝั่งของซูเปอร์บอนหลายคนก็กังวลเรื่องจะแพ้มวยหมัดอย่างที่ผ่านๆมาเนาะ เวลาเจอมวยขวาซูเปอร์บอนมักจะโดนหมัด ซะเยอะนะครับ แล้วก็ ในไฟต์ก่อนๆหน้าที่แพ้น็อกมาก็เป็น การเจอกับมวยขวานี่แหละไม่ว่าจะเป็นชิงกิสอาราซอฟหรือมารัตนะครับ การเจอชิงกิสอาราซอฟอาจจะชัดที่สุดเลยนะครับเพราะว่าซูเปอร์บอนแกจุดเด่นของแกเลยคือแกเตะก้านคอได้แบบไวมากๆแล้วก็เตะได้ทั้งซ้ายและขวานะครับการที่แกเตะได้ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยก็อาจจะเป็นเหมือนดาบสองคมเลยก็ว่าได้เนาะ พอเตะด้านซ้ายไปด้านขวาของคู่ต่อสู้ก็จะเปิดนะครับสามารถจะโดนหมัดจากตรงนั้นได้ไฟที่เจอกับชิงกิสอาราซอฟนี่กลายเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับในการเจอกับมวยขวาแล้วก็ เตะซ้ายไปหน้าเปิดทำให้โดนหมัดแล้วก็โดนน็อกดาวน์ไป ซึ่งไฟนั้นซูเปอร์บอนโดนไปถึงสามนับแล้วก็เป็นจากหมัดขวาทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าทางฝั่งของซูเปอร์บอนเราก็ยังมีความมั่นใจอยู่นะครับแล้วก็มองว่าการที่ตะวันฉายแพ้ในไฟที่แล้วเป็นเพียงแค่ความผิดพลาดการวางแผนผิดพลาด แล้วก็โนอิริก็ทำได้ดีมากๆนะครับไม่ใช่ลูกฟลุกแน่นอนเป็นการซ้อมมาแน่นอนแล้วก็ใช้จังหวะนาทีทองได้ดีมากๆแต่ว่าซูเปอร์บอนก็ยังมองว่าเขาสามารถเอาชนะโนอิริได้นะครับต่อให้ผมมองโนอิริด้วยความไม่ประมาทนะครับแต่ผมก็ยังมองว่าซูเปอร์บอนน่าจะสามารถเอาชนะมาซากิโนอิริได้นะครับแล้วก็อาจจะจบด้วยผลคะแนนเนาะผมไม่คิดว่าทั้งคู่จะมาแลกเดือดเหมือนไฟที่เจอกับตะวันฉายนะครับผมคิดว่าทั้งคู่น่าจะมาดูเชิงเช่นกันถ้ามีนับมีน็อกก็ผมมองว่าน่าจะเป็นกำไรคนดูแต่ผมว่าน่าจะ จบที่ผลคะแนนมากกว่านะครับแต่ก็ไม่อยากให้มันจบด้วยผลคะแนนอย่างหนึ่งก็เพราะว่ากลัวจะเกิดการดราม่าด้วยนะครับอาจจะเบียดเบียดสูสีผมมองว่า น่าจะออกมาคล้ายกับ ไฟที่ซูเปอร์บอนเจอกับมารัตกิกอเลียนในไฟที่แกได้แชมป์มานะครับแต่ไม่ว่าใครจะชนะระหว่างโนอิริและซูเปอร์บอนนะครับผมก็ว่ามันก็จะเหมาะกับการปูทางไปชิงกับผู้ชนะระหว่างตะวันฉายและหลิวเมืองหยางเช่นกันนะครับเรียกได้ว่าในรุ่นนี้ก็กลับกลายเป็นรุ่นที่ดุเดือดอีกรุ่นหนึ่งเลยเนาะทั้งในกติกา kickboxing และมวยไทยไม่ว่าจะมีบัมปาร่าคูยาเต้หรือว่าชาโดที่แม้จะแพ้เจ้าหลิวไปแต่นั่นก็เป็นไฟ kickboxing ไฟแรกเรียกได้ว่าไม่ยังไม่เสียของนะครับทางฝั่งของตะวันฉายและก็หลิวเมืองหยางก็มีดีพอที่จะไปเจอทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นโนอิริและซูเปอร์บอน story ในรุ่นนี้ก็เริ่มน่าสนใจขึ้นมาเรื่อยๆนะครับกลายเป็นงูกินหางที่คนนี้ชนะคนนู้นคนนู้นชนะคนนี้มา ทั้งหมดนี้ก็เป็นมุมมองของผมในไฟนี้เนาะตั้งแต่ก่อนที่จะ เกิดไฟนี้ขึ้นระหว่างไฟใครจะเป็นผู้ชนะผู้แพ้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับในความคิดเห็นของผมแล้วทุกคนที่ฟังมาถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคิดเห็นยังไงกันบ้างคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะอยากให้ใครไปเจอกับใครอยากฟังความคิดเห็นของทุกคนจริงๆครับยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับเพราะคลิปน่าจะยาวมากๆเพราะว่าผมพูดไปเรื่อยๆเลย ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนครับ